สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวอีสานพามาสั่นตอกครับ มาหาย่างเลาะเบิ่งหมายครับ หมายข้างทางซี้ละ มาหาย่างเลาะเบิ่งหมายก่อนสั่นครับ ยามมื้อแลง ก็มาเลาะเบิ่งก็พอมีทางอยู่ครับ แต่ว่า พี่น้องเอ้ย เห็นบ่พุ้น จุดไฟเบิดล่ะ มื้อนั้นมาเบิ่งกะยังบ่จุดไฟเด้พี่น้อง ยังบ่ทันได้เผาครับ สองมื้อ มาบ่ทันครับ ก็เลยย่างหาเลาะเบิ่ง พอได้เล็มบ่ครับ ไป จั่งถ้าไปเบิ่งกันยามมื้อแลงพู้นล่ะครับ มื้อนี้สิเป็นจั่งใด แต่ย่างเบิ่งก็คือยังพอมีทางอยู่ครับ ถ้าไปลุ้นกันมื้อแลงว่ามันสิออกบ่ออก ไปครับ นี่ครับพี่น้อง หมายถืกไฟไหม้เบิดนะครับ แต่ก็สิไปนำข้างทางนี่ล่ะนี่ ข้างทางนี่ล่ะ มันมีอุ่มอยู่สองสามอุ่มครับ มีหม่องบ่ถืกเผานี่ล่ะ สิเลาะเบิ่งว่ามันสิมีบ่ เป็นจั่งใดจั่งถ้าเบิ่งมื้อแลงครับ พุ้น ทางพุ้นก็ควันไงง่องเลย ควันกุ๊บ ว่าสิไปสั่นคือกันกับหม่องหั้น เห็นไว้นำคูสาง โอ้ย เรียบร้อยเลยครับ <laughs> ไป จั่งถ้าไปเบิ่งกันครับนี่ อุ่มจั่งซี้ละ มื้อแลงสิมีแต้มให้ได้ลุ้นบ่ครับ จั่งถ้าเบิ่งกันยามมื้อแลงครับ ตอกนักรบสิทำงานบ่ นี่ครับ เทสตอกมื้อนี้ เอาไม้ไผ่ป่าครับ ตอกไม้ไผ่ป่า ตอกผิวข้างไม้ไผ่ป่า เอามาเทสครับ จั่งถ้าไปติดตามกันเบิ่งครับว่าผลสิเป็นจั่งใดครับ ออกงานมื้อแรก ไป จั่งไปลุ้นกันครับ ตอกผิวข้าง เสียงปีกแมง <laughs> ไปเบิ่งกันครับ เรียบร้อยครับ หนูหวายพี่น้องเอ้ย หนูท้องขาว เอา ตัวแรกแหกหมานครับ หมาน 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 เข้ามาเงียบๆ ครับ เปลี่ยนหม่องยืนพี่น้อง ยืนอยู่ในไฮ่นามันบ่เข้า มันตื่น ก็เลยเปลี่ยนมายืนอยู่เทิงหนทาง ได้การครับ ขออนุญาตปลดนะ พอได้อยากได้กินครับ แต้มแรก แต้มแรก เอ้า พี่น้อง ได้หนูท้องขาวน้อยตัวหนึ่งครับ ได้อยู่ ยังมีโตอยู่ ไป จักทุ่มแล้วนี่ 3 ทุ่มแล้วครับ ไป ขออนุญาตกลับกันครับ แต้มหนึ่ง หมานอยู่ครับ หมานอยู่